ลูกค้าประจำเยอะนะครับ
อันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องทอน ไปทั้งตัวเลยใช่
อ๋อไปทั้งตัวแบบนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนลูกค้าต่อแถวยาวมากนะครับ
อันนี้คุณนี้ของคุณครูใช่ไหม
นี่นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมอ่างทองนะครับ วันพฤหัสนะครับ ร้านแม่หนูปลาทูต้มยำนะครับ โอ้โห ขายดีมากนะครับทุกคน วันนี้ตัวละสิบห้าบาทนะครับ สายบัว ตะกร้าละสิบบาทนะครับ บริการ ค่าต้มสิบบาทนะครับ
สองชุดดาว แยกพริกสองชุดใช่ไหม ใช่แยกพริกสองชุด
แม่หนูน้องดาวสวัสดีครับ
ดาวดาว
วันนี้มาชุดเดียวกันเลยนะครับวันนี้
มาชุดเดียวกันค่ะ อะไรหนู ช้าหน่อยมา
<laughs>
อ่าของที่บ้านสองตัวใส่บัวสองหกสิบอันนี้ ห้าสิบห้าไม่ใส่ใส่บัวอันนี้
อันนี้ไม่ใส่สายบัวนะครับ
ใช่
นี่ครับผมวันนี้ปลาทู
ค่ะแยกหน่อยนะแยกหน่อยนะ ขอตังค์ให้
นี่ครับผมไซส์ใหญ่เลยนะครับ
คือดาวดาวทอนห้าบาทลูกทอนห้าบาท
นี่
ใช้ห้าบาทค่ะ
ปลาทูสดนะครับ
ทอนบ้านนี้ห้าบาท
นี่ครับผม ลูกค้ามาถึงก็มาหยิบใส่ตะกร้าแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสายบัวนะครับ
อันนี้ใส่พริกไหม
สายบัว
ใส่ได้เลยลูกใส่ได้เลยของของอาจารย์
ตะกร้าละสิบบาทนะครับ
รสจัดจัดได้
ลูกค้าบอกขอรสจัด
ขอรสจัดขอรสจัด
ๆใส่พริกเยอะๆใช่ไหมครับ
<laughs> ลูกค้าบอกไม่ซื้อแล้ววันหลังอะเผ็ด
พริกเยอะนี่ไม่จัดนะมันจะเผ็ดนะ ก็คือจัดนี่คือให้มันกลมกล่อมนะครับ
กลมกล่อมใช่รสแล้วโล่งๆหน่อย
ครับ นี่ครับผมเจ้าเดียวนะครับ ตลาดคลองถมอ่างทองนะครับ ขายดีมากนะครับ คุ้มครับคุ้ม เมนูเด็ดหลังเลิกงานนะครับ
ห้าสิบค่ะ อันนี้ใส่พริกไหม สองตัวใส่บัวหนึ่งใส่พริกไหมคะ ของใครอะแม่ ปลาทูตัวเดียวอยู่นี่นะคะนั้นสองตัวนะรอแป๊บนึง
ลูกค้านะครับหยิบใส่ตะกร้าแบบนี้ได้เลยนะครับ
เฮ้ยเพิ่งไป ของคุณครู ใส่ใส่บัวไหมคะอันนี้ใส่นะ สักครู่นะคะ ของที่บ้านแยกอ่ะสองตัวของใครอ่ะซื้อสองชุดใช่ปะอ๋อโอเคค่ะ
บัตรคิวไม่มีนะครับมาถึงมาก่อนได้ก่อนนะ
อันนี้ไม่มี อ่ะอันนี้แยกพริกค่ะ
นี่นะครับผมหม้อนี้ล้นๆเลยนะครับ
คนที่บ้านกี่ตัว สองตัวป่ะ โอเค
ลูกค้าประจำเยอะนะครับ
เขาจำเยอะค่ะ
ลูกค้าบอกน่าจะมีทุกวันนะคลองถม
มีทุกวันลูกค้าเบื่อ
ใส่พริกเลยเหรอ
อ่ะของคุณครูแยกพริกเนี่ยแยกพริกแยกพริกของเด็กเด็กกินด้วยไอ้นี่นี่ใส่พริกได้เลยของเสื้อแดงนะบ้าน
นี่ ทีนี้ก็คือ ลูกค้าจะสั่งแบบเป็นใส่พริกเลยหรือว่าจะแยกพริกก็ได้นะครับ
ได้
เดี๋ยวน้องดาวจัดให้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูไปหานะ ใส่บัวสองเหรอปลาสองใส่บัวสองใช่ไหม
นะ
ปลาสองใส่บัวสอง
บัวสองปลาสอง
อ่าลูกค้าวางได้เลยครับ
เสร็จโอเครู้เรื่องไม่เอาหัว เอาทั้งตัวป้าหรือว่าตัด
นี่ดูครับถุงนี้กระสอบนี้นะครับผมเริ่มเลยนะครับ
จ้า
โอ้โห ครับผม
ไปเลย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 แม่เสร็จแล้ว
อันนี้ใส่
อ่ะ
อ่ะของบ้านนี้ใส่พริกได้
น้องดาวมาช่วยนะครับเดี๋ยวน้องดาวต้องไปตามน้ำพริกต่อนะครับ
ลูกค้าน้องดาวมาแล้วลูกค้าน้องดาว
ลูกค้าน้องดาวมาแล้วนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ตำนะครับใช้เครื่องตำยังไม่ทันนะตอนนี้
อันนี้ สิบห้าสิบบาท
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ค่ะ อันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องทอน ไปทั้งตัวเลยใช่
อ๋อไปทั้งตัวแบบนี้นะครับ
ลูกค้าบอกว่ากิน
แต่ว่าตัวนี้คือลูกค้าไม่เอาหัวใช่ไหมครับ
ใช่ไม่เอาหัวลูกค้าบอกกินตัวใหญ่ๆสะใจลูกค้าบอกเอาทั้งตัวเลย
ครับผม ปุ๊บนี่ครับผมตัว
ใส่พริกได้เลยนะคะ
หม้อหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ
ได้ค่ะน้ำเปรี้ยวให้ หกสิบห้าบาทจ้า
หก
ได้ค่ะได้
สิบห้าบาท
ได้
นี่ครับผม
จ้าขอบคุณนะคะจ้า
ครับ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับ ถ้าเป็นวันอื่นแม่หนูไปขายที่ไหนบ้างนะครับ
ช่วงนี้แม่หนูไม่ได้ออกไปโซนอื่นเลยเพราะว่ามันสองคนไงน้องดาวต้องไปตำน้ำพริกแม่หนูก็จะช่วยน้องดาวไม่ได้ต้มปลาทูเลยใช่
ครับ ก็อยู่แค่สองตลาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีรับออกงานอะไรเนาะ
เปล่าเปล่า
ครับผมนี่
ไปออกงานไปแต่คือไม่ได้ไม่ได้ออกไปที่ไหนไงคือถ้าลูกค้า ลูกค้าติดต่อให้ไปทำอะไรแบบมีงานอะไรเงี้ยไปค่ะ
ก็ไปอยู่ในเขตจังหวัดอ่างทองใช่ไหมครับเบอร์โทรนี้เลยไหมครับ
ไปไปอยู่ค่ะ ใช่ เบอร์โทรนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตลงใต้คลิปนะฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณแม่หนูแล้วก็น้องดาวมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะดาว
ครับผม บ๊ายบาย